สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์ระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้วนะครับ กับรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2016 กับผมต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธครับ เตรียมหัวเราะกันให้เต็มที่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย ทาง Universal Pictures เขาเตรียมภาพยนตร์ตลกภาคต่อเรื่องดังไว้ให้คุณผู้ชมได้ฮาอย่างเต็มที่แน่นอนกับ Bad Neighbors 2 เพื่อนบ้านมหาบรรลัย 2 ครับ ถ้าพูดถึงชื่อ Warcraft นะครับ เชื่อได้เลยว่าคอเกมทั้งหลายเนี่ยจะต้องรู้จักและก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีแน่นอน เพราะนี่คือเกมออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จตลอดกาลและล่าสุดนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยได้กลายมาเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ทุนสร้างมหาศาลโดย Universal Pictures กับ Warcraft The Beginning เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดจาก Universal Pictures และ Paramount Pictures กันแล้วครับ หมดเวลาของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ พบกับผมต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธและรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2016 ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ